สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงบี้อยู่ที่ตลาดนะครับผม โอ้เจอละมุดนะฮะเดี๋ยวขากลับก่อนนะครับ <laughs> มาตลาดกับแม่นะครับ ร้อนร้อน ไม่ค่อยมีอะไรนะ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปหาซื้อของในตลาดนะครับ โอ้เจอไข่น้ำด้วยทุกคนนะฮะ
ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเดินซื้ออะไรบอกไปไม่ไหว
เออ เจอเจอหลายอย่างเลยทุกคนนะที่ที่จะซื้อนะครับ ฝรั่ง อืม เจอแล้วเจอสมอแล้วนะครับ โอ้เจอมันนะครับ อืม เยี่ยมหอม อ๋อ อ่ะ แพง เอา เกาหลี
เอาไปใส่เงินฝังดินไว้ ไอ้ไอ้นั่น ธนาคารมันจะลบ ปากไหล จ้า ปากไหลไม่ดี ปากไหล แล้วต้องต่อเลยพี่
อ๋อ ของเยอะแยะนะครับ ตลาดตลาด อืม โอ้โหลูก อันนี้ สมองแก่มันแข็ง ลูกน้อยละอ่อน ใครจะกินแก่ แข็ง ฮะ ซื้อยีนหน่อยครับ
แล้วเลยครับ
อย่างนี้เท่าไหร่อะ
อันนั้นคิดสองร้อยสี่สิบบาท
เป็นเป็นขายาวไหม
เป็นขาสั้น
เอาเอาขายาวสิครับ อ๋ออยู่กองนี้เหรอ
เอาเอาเอายืดหรือไม่ยืดเถอะอันนี้จะเป็นแบบไม่ยืด
ตัวตัวตัวไหนครับ
แบบนี้เป็นไม่ยืดคิดสองร้อยไอ้คิดสามร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นยืดคิดสองร้อยแปดสิบบาท อ่าเป็นยืดก็บอกเล็ก
อ๋ออ่าดูดูดูยืดหน่อย
โอ้มันเป็นของผู้หญิงผู้ชายอะ
พี่เอาผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ก็นี่ผู้หญิงครับพี่
อืม
เออโอเค
นะครับ
เป็นอายุ
พี่ใส่เองคนที่บ้าน
ใช่ใช่
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
สี่สิบสองอ่ะ
ไม่
อ่ะทุกคนครับตอนนี้ได้สองตัวนะครับ เป็นเท่าไหร่เนาะสแกนจ่ายได้ไหม
ได้ครับ
อ่าโอเคสองตัวคิดเท่าไหร่
เป็นห้าร้อย เป็นห้าร้อยหกสิบบาท
ห้าร้อยหกสิบบาทนะครับทุกคน นี่นะครับได้แล้วกางเกงยีน
น่าจะมีลายแบบ
พี่สแกนข้างหน้าเลยได้ไหม
ฮะ ตรงไหนเอ่ย
แม่ที่สแกนอยู่ไหนนะ พี่โทษนะพี่
ครับผม โอเค อ่าโอเคครับ ได้ครับ ได้ครับ
พี่เดินเลยนะ
<laughs> อ่า โอเคครับ อ่ะทุกคน ได้แล้วกางเกงยีนเราสองตัว หมดไปห้าร้อยหกสิบบาท ข้างนอกมีอะไรขาย แล้วแม่ผมไปตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ผมมาซื้อกางเกงนะฮะ ถ้าไม่เจอก็ไปเจอกันที่รถนะครับ ไม่รู้แม่ผมไปตรงไหนนะทุกคนนะ โอ้โห พี่พีท พี่พีทซื้ออะไรพีท โอ้ย นี่นี่เด็กเกงยีน อ๋อ ซื้อ อะไรเนี่ย อันนี้อะไรครับพวก อ๋อ อ่า เจอ เอ่อ พี่คนรู้จักนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ไม่เห็นแม่ผมนะ ท่าทางจะไม่อยู่ตรงนี้ โอเค เราได้กางเกงแล้วทุกคน ตรงนู้นมีอะไร ตรงนู้นก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค โซนนี้เป็นเครื่องมือช่าง แม่ผมไม่รู้ไปไหนนะครับ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไปเจอแม่ที่รถนะครับ ตลาดคนไม่ค่อยเยอะนะทุกคน มีผลไม้นะครับ ตรง ที่จอดรถ แต่มันถูกนะ ยี่สิบบาท ของกินหลายๆอย่างนะครับ แต่ก่อนเคยซื้อกินนะครับ แต่เรา พอเราลดน้ำหนัก กินอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ย เราเลือกกินได้ไม่กี่อย่าง ที่ผมจะซื้อไปก็จะมี มันเทศนะครับ มันเทศ โซ โอเคมันมัน
ยูเองได้นะคะ
ไอ้อย่างนี้รู้ได้ครับ
โลละยี่สิบทุกอย่างค่ะ
โอเคเอาเอา ครับผมเอาน้องเอาตายสวัสดีสวัสดี เอา มาซื้อมันเทศ เอาซื้อมันม่วง เกือบจำไม่ได้
ได้นะคะ
เอานี้ครับโลนึงครับ จัดเลยครับผม มันม่วงมันม่วง เอากลางแก้วก่อน โอเค โอเคได้มันม่วงแล้ว โอ้ยหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เอ๊ะเมื่อกี้เจอเดี๋ยวนะ เจอสมอตรงไหนนะครับ น่าจะแถวแถวนี้ เดี๋ยวอันนี้กล้วยไข่ไหม ไหนดีวะ เอา อันนี้ก็ได้ครับ ไปจ่ายกันอันนี้อะไรอ่ะ
มะนาว
ฮะ มะนาวลูกใหญ่จัง <laughs> อันนี้ม่วงเปรี้ยวไหม
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นนะ
ถุงละยี่สิบ
เดี๋ยวนะ มา โอเค
เท่าไหร่
ถุงอะไรนะ
สิบบาทค่ะ
สุกยัง ตัวนี้สุกยัง อ๋อใกล้ใกล้ใกล้สุกแล้ว โอเคเดี๋ยวอันนี้ถุงหนึ่ง อ่ะทุกคนครับตอนนี้ผมเริ่มหนักแล้วครับ หนักจริงๆนะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้มองอะไรผ่านๆแวบๆนะฮะว่าจะซื้อ เอาไข่น้ำไข่น้ำ
ไข่น้ำครับ
เดี๋ยว เอากี่บาทดีเอายี่สิบบาทมา
เอาสองเนาะ
ครับเอาวางก่อนหนัก
เอาวางก่อนวางก่อน
ได้แล้ว นี่
ยี่สิบบาท
อืม เอายายรอใครเนี่ย รอใคร
รอลูกเขาซื้อกับข้าว
อ๋อ นางมันเป็นเพื่อนแม่ผม
ข้างๆกันเนี่ย
อ๋อ
บอกกันว่า
ก็ร้อนครับทุกคนครับ ก็โอเค ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ